คนเสื้อแดงทั่วทั้งแผ่นดิน ยามที่พวกเราอยู่ในเรือนจำเขาผู้นี้แหละครับจตุพร พรหมพันธุ์ครับ
พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน วันพรุ่งนี้ เป็นวันที่กบฏสนามม้า เขาได้มีการนัดหมาย เพื่อโค่นล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ วันนี้ 23 พฤศจิกายน เรามารวมตัวที่เมืองเหลืองเมืองหลวงของคนเสื้อแดงเพื่อจะประกาศจุดยืน ว่าเราจะปกป้อง รัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งของพวกเรา จะไม่ยินยอมให้ผู้ใด มากระทำการปล้นอำนาจเหมือนกับอดีตนายกทักษิณอดีตนายกสมัครอดีตนายกสมชายอีกต่อไป ผมเรียนกับพี่น้องว่า กระบวนการโค่นล้มนั้น เขาทนภาพนี้ไม่ได้ที่เห็นนายกรัฐมนตรี เขาไปปฏิบัติหน้าที่ ในการรับใช้ประชาชน กลุ่มอมาตยาธิปไตย เขาพยายาม นับตั้งแต่การรัฐประหาร ว่าถ้าจะมีการเลือกตั้ง ต้องให้พรรคประชาธิปัตย์ชนะ แต่เลือกกี่ทีก็แพ้ทุกทีและจะแพ้ไปถึงชาติหน้า พี่น้องที่รักทั้งหลาย ข้อเสนอของพวกกบฏสนามม้านั้น ไม่มีวันจะเป็นความจริงได้เลย มีทางเดียวที่จะเป็นไปได้ นั่นคือการรัฐประหารเกิดขึ้นเท่านั้น ผมเรียนกับพี่น้อง และต้องการให้เสียงนี้สื่อสารไปยังคน ที่คิดกระทำการรัฐประหารได้จงรู้เถอะว่า วันนี้คนเสื้อแดง ทุกคนปักหลักอยู่ที่ฐานที่มั่น หน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อย ให้เป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาล แต่ทันทีถ้ามีการรัฐประหาร นั่นหมายความว่าจะเป็นภาระของคนเสื้อแดงตลอดไป พี่น้องที่รักทั้งหลาย เหตุผลที่กลุ่มสนามม้า ได้อธิบายความ โดยไม่ได้สนใจความรู้สึกของคนไทยทั้งชาติ ในฐานะที่เป็นเจ้า
กบฏแช่แข็ง
ข้อเสนอการแช่แข็งประเทศไทย แปลความว่าต้องการปิดประเทศ ไม่ต้องการคบค้าสมาคมกับใครอีกต่อไป แปลความว่าเขาปิดประเทศเพื่อที่จะจัดการคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างอย่างคนเสื้อแดงอย่างรัฐบาลพรรคเพื่อไทยให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเท่านั้น โดยไม่ได้คำนึงว่า ประเทศไทยเราจะมีชะตากรรมกันอย่างไร ต่อมาเมื่อมีการทักท้วงกันมากว่าการแช่แข็งจะเกิดขึ้น หลังจากที่สิ่งนั้นเสียชีวิตไม่มีชีวิตอีกต่อไป ถ้าคุณจะแช่แข็งประเทศไทยก็ต้องรอให้ประเทศไทยตายเสียก่อนคุณจึงมีสิทธิ์จะแช่แข็งได้ พี่น้องที่เราทั้งหลาย แต่ประเทศไทยยังมีชีวิต ส่งเสียงชีวิตในประเทศไทยให้พวกนี้ได้ยินกันชัดๆหน่อย พี่น้องที่เราทั้งหลาย ต่อมามันลดขนาดการแช่แข็งลง เพราะว่าแช่แข็งทั้งประเทศไม่รู้จะใช้ไฟฟ้าสักเท่าไหร่ เหลือแช่แข็งเฉพาะนักการเมือง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า กลุ่มสนามม้าคนที่มาเสนอความคิดความอ่านนั้น พาเราเข้ามาร่วมในประเด็นเหล่านี้ แต่ถามว่าพวกนี้คิดจริงหรือเปล่า ตอบว่ามันคิดจริง ผมเรียนกับพี่น้องว่า จำนวนคนที่ จะเกิดขึ้นมาได้กรณีเดียวเท่านั้น คือเรื่องใดๆไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญ ที่มาของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยต้องเป็นสสและต้องได้รับเลือกในสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น พี่น้องที่เราทั้งหลาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยตรัสเอาไว้ ในวันที่พวกมาร์กม.7 ได้พูดในประเด็นนี้ บอกว่ามาตรา 7ไม่เป็นประชาธิปไตย มั่ว ปรากฏว่าพวกกบฏสนามม้า หาจะมีความสำนึกไม่ ได้มาเสนอสิ่งที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงวินิจฉัยไปแล้ว พี่น้องที่เราทั้งหลาย แต่พวกนี้ก็ไม่หยุด เพราะเขาต้องการล้มรัฐบาล ล้มรัฐบาลเขาก็รู้ว่า ถ้าให้มีการเลือกตั้งใหม่ เขาก็แพ้ เพราะคนเหล่านี้มีเครือข่ายอำนาจเต็ม มีกลุ่มทุนเต็ม แต่ประชาชนน้อยกว่าคนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นยอมไม่มีการเลือกตั้งไม่ได้โดยเด็ดขาด ผมเรียนกับพี่น้องว่า ใครก็ตามที่กระทำการลับลวงพรางอยู่ในเวลานี้ พี่น้องทหารแตงโมทั้งประเทศ เขาได้ติดตาม ได้สดับตรับฟัง ผมเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า พลเอกประยุทธ์ต้องจำคำพูดของตัวเองไว้ดีว่า จะไม่ปฏิวัติโดยเด็ดขาด นั่นเป็นสัจจะของลูกผู้ชาย ผิดคำพูดวันไหนไม่มีทางเป็นอย่างอื่นก็ต้องต่อสู้กันอย่างแน่นอนพี่น้องที่เคารพ ไม่ปฏิวัติ ต่างคนต่างใช้ชีวิตอยู่ตามปกติ กลุ่มม็อบกบฏสนามม้า ไม่มีวันจะสำเร็จขึ้นมาได้ ถ้าไม่มีใครไปรัฐประหาร แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า ในทางการเมืองนั้น เราไม่ควรที่จะชะล่าใจ พี่น้องทหารแตงโมได้สื่อสารกับผมว่า ช่วยบอกกล่าวไปยังนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล โดยส่วนตัวรักกับผมเป็นที่สุด ว่ายังมีเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน รีบเซ็นยอมรับเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศจัดการคนสั่งฆ่าประชาชนและจะลงโทษคนที่กระทำการรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ถ้าเขารัฐประหารก่อน เซ็นไม่ทัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย จะนำพาสู่ความสูญเสียกันมากมาย ปัญหาการต่อสู้ไม่ได้อยู่ว่าอุปสรรคจะอยู่ที่ผม อยู่ที่พี่วีระณัฐวุฒิพี่ขวัญชัยพวกเราอาจารย์ธิดาหมอเหวงพวกเราที่นี่ไม่ใช่ ไม่ว่าเราจะถูกฆ่ากี่คน ถูกจับกี่คน คนเสื้อแดงทั้งแผ่นดินเขาก็ลุกขึ้นมาต่อสู้กับกระบวนการรัฐประหารอยู่ดี พี่น้องที่เราทั้งหลาย วันนี้ชัดเจนแล้วว่าที่พี่วิเชียรขาวขำ ลาออกจากสส แล้วมาสมัครเป็นนายกอบจ.ถูกที่ถูกเวลาที่สุดได้ใช้งานนายกอบจ.กันแล้วล่ะครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่าการรับเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศ เป็นการเดิมพัน อย่าได้เชื่อว่า ถ้าไม่ลงนาม ยอมรับเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศ แล้วจะไม่มีการรัฐประหารเกิดขึ้น ไม่มีสัจจะในหมู่โจรพี่น้องที่หลาย ยอมรับเขตอำนาจศาลไปแล้วเดิมพันประเทศไทย ผมเรียนกับพี่น้องว่า สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น ฝ่ายที่เขาโค่นล้ม มากันครบ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เขาได้มีการบูรณาการในกลุ่มเขา จัดกันอย่างเป็นระบบ พรรคประชาธิปัตย์ไม่ต้องทำเนียม ลงไปเต็มๆเลยเวลานี้ก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ผมเรียนกับพี่น้องว่า วันที่นายกทักษิณนายกสมัครนายกสมชาย ถูกโค่นล้ม วันนั้นขบวนการคนเสื้อแดง เรายังไม่เกิดขึ้น ต่อมาก็เกิดขึ้นแต่ยังไม่แข็งแรง บัดนี้คนเสื้อแดงเราแข็งแรงกันทั้งแผ่นดินแล้วครับพี่น้องที่ทั้งหลาย ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ดูเสมือนหนึ่งว่าไม่มีอะไร แต่เหตุการณ์นี้ ถึงอย่างไร ก็หนีไม่พ้นกับพี่น้องที่เราทั้งหลาย แต่เราจะอดทนรอคอย ถ้าจบลงเพียงแค่การชุมนุม ของกบฏสนามะ ให้เป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาลไป แต่วันใดรัฐบาลถูกโค่นล้ม นี่จะเป็นหน้าที่ ที่สมบทบาทหน้าที่ที่สุดของคนเสื้อแดงนั่นคือการต่อสู้กับการรัฐประหาร ถามใจพี่น้อง20 จังหวัดภาคอีสานว่าพร้อมจะต่อสู้ถ้ามีการรัฐประหารเกิดขึ้นใช่ไหมพี่น้องที่เคารพ เราไม่ได้สู้กับเสอ้ายครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ถ้าลำพังเสอ้ายเนี่ยนะครับ ไปนั่งกินขนมนอนรออยู่ได้ แต่เวลานี้อมาตยาธิปไตย เขาชูเสอ้ายออกมา เพื่อให้พวกเราเกิดภาวะความประมาท แค่ความเป็นผู้นำม็อบพี่น้องที่เคารพเวลาเดินชูมือมาละยอมแพ้มาแต่ไกลละ หน้าตาใครก็ไม่สงสัยว่าจะเป็นนายกหรือไม่ เพราะว่าดูหน้าแล้ว หมดอะไรตายอยาก แต่เสไอไม่ใช่ตัวจริง ตัวจริงก็ยังเป็นตัวเดิม เป็นอมาตยาธิปไตยตัวเดิมที่เคยโค่นล้มทักษิณนายกทักษิณนายกสมัครนายกสมชาย และเวลานี้กำลังจะโค่นล้มนายกยิ่งลักษณ์พี่น้องที่เราทั้งหลายคนอะไรเกิดมาล้มได้ถึง3รัฐบาลและคิดจะล้มรัฐบาลที่4ไม่ค้ากำไรเกินควรกับประชาชนไปหน่อยหรือ ผมเรียนกับพี่น้องว่า สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นั้น ให้พี่น้องดูด้วยความอดทนมากที่สุด ขอวิงวอนพี่น้องตั้งอยู่ณฐานที่ตั้ง พี่น้องที่เป็นแกนนำ จับกลุ่มคุยกัน แลกเปลี่ยนสถานการณ์ เราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร เวลานี้คิดวันต่อวัน แต่พวกผมมีความเชื่อมั่นว่า6 ปีเสร็จ คนเสื้อแดงมีการพัฒนาการในการต่อสู้ สั่งสมประสบการณ์มามากมาย ผมเรียนกับพี่น้องว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็จะถูกหยิบยกมาเป็นชนวนหนึ่ง แต่พี่น้องต้องรับรู้ว่า ทั้งในสภาและนอกสภามันพวกเดียวกันเป้าหมายเดียวกันคือการโค่นล้มรัฐบาลของพวกเรา ผมเรียนกับพี่น้องว่า สิ่งที่พวกเรากำลังเฝ้ารอกันนั้น เราได้รัฐบาล ที่เขากำลังแก้ไขปัญหากับประชาชน ที่มากกว่ารัฐบาล นั่นคือความเป็นประชาธิปไตย ถ้าเราได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ใครมาเป็นรัฐบาลเขาก็จะมีเสถียรภาพและก็จะมีความมั่นคง เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพคนเสื้อแดงเดินหน้าสู้เพื่อประชาธิปไตย รัฐบาลที่อยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยเขาจะมีความมั่นคงและต้องรับใช้ประชาชนเท่านั้น ประเด็นต่อมาครับพี่น้องที่เคารพ การยอมรับเขตอำนาจศาลนั้น มีเวลาพรุ่งนี้อีก1 วัน หรือ ถ้าเกิดฟังพวกเราในคืนวันนี้ ดร.ปึ้งตัดสินใจเซ็นตอน5 ทุ่มนี่ก็จะเป็นชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อย่าไปเชื่อว่าถ้าไม่เซ็น เขาจะไม่ยึดอำนาจ เซ็นสิมันจะไม่กล้ายึดอำนาจมันกลัวไปติดคุกในศาลอาญาระหว่างประเทศ ประเด็นต่อมาพี่น้องที่เคารพ ถ้าเราได้ผ่านกระบวนการโค่นล้มนี้ไปได้ เปิดสมัยประชุม ในต้นเดือนกุมภาพันธ์ ประกาศได้ชัดเจนไปเลยว่าจะเดินหน้าโหวตวาระสามแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยให้จงได้ เพราะถ้ารัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตย เราต้องไม่มาลุ้น ว่าองค์กรไหนจะตัดสินเล่นงานรัฐบาล เหมือนกับรัฐบาลสมัครเหมือนกับรัฐบาลสมชาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาได้ ภายใต้รัฐธรรมนูญ เขาต้องการในบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย ผมเรียนกับพี่น้องว่า นี่เป็นสิ่งที่รัฐบาล จะต้องรีบเดินหน้า เพราะขณะนี้ผมเรียนกับพี่น้องว่า ในสถานการณ์ ถ้าเขาปิดฉากเร็ว เขาก็จะเร่งสถานการณ์ ผมไม่แน่ใจว่าไม้เด็ด ที่เสอ้ายประกาศหลายรอบนั้นคืออะไร เกิดการคิดต่างๆว่า จะมีการบุกสภาไปจับตัวนายกรัฐมนตรีหรือไม่ จะไปเข็นฆ่าใครกันหรือไม่ จะฆ่าพวกเราคนไหนกัน ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราต้องยืนอยู่ตั้งหลักและมีสติมากที่สุด ในส่วนการดูแลความปลอดภัย หน้าที่ของรัฐบาลนี่เขาดูแล แต่ให้พี่น้องรับรู้เป็นการทั่วกันกันว่า ให้เราสื่อสารแล้วให้เราได้บอกต่อๆกันว่า คนเสื้อแดง ในช่วงนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป อย่าได้ห่างจอโทรทัศน์ ติดตามข่าวสารกันทุกระยะ เตรียมซักเสื้อไว้เรียบร้อย เตรียมความพร้อมทุกรูปแบบ ทุกรูปแบบที่ว่านั้น หมายถึงเสื้อผ้า ตีนตบและหัวใจที่รักประชาธิปไตยเท่านี้ก็พอแล้วครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เตรียมพร้อมกันทั้งแผ่นดิน ผมเชื่อว่าฝ่ายที่เขาต้องการโค่นล้ม เขาก็จะต้องยับยั้งชั่งใจ แต่ถ้าเรายืนอยู่ท่ามกลางความประมาท เราก็จะถูกพวกนี้ปล้นกันใหม่อีกรอบหนึ่ง ปล้นแล้วเป็นยังไงครับปล้นแล้วเราก็ต้องไปต่อสู้สู้แล้วยังไงแล้วก็ตายตายแล้วยังไงก็มีการเลือกตั้งเลือกตั้งเราก็ชนะชนะแล้วพวกมันก็ปล้นปล้นแล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องไปช่วงชิงถูกฆ่าถูกฆ่าเลือกตั้งเราก็ชนะเป็นอย่างนี้กันทั้งชาติไม่ได้หรอกครับพี่น้องที่เคารพ เครือข่ายอมาตยา ประกาศว่าม้วนเดียวจบ ประกาศว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ผมจะขอบคุณมากว่าครั้งนี้ถ้าจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ เพราะ ถ้าจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆประเทศไทย เราจะกลับคืนมาสู่สภาพปกติเสียทีหนึ่ง แต่ว่าถ้ากราบใด พรรคของอมาตย์ยังแพ้อยู่อย่างนี้และอมาตย์ยังไม่ยอมหยุด ประเทศไทยไม่มีวันจะเจริญอย่างแน่นอนครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย การกล้าคิดปิดประเทศ ทั้งที่เรามีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นัดเปิดประเทศไร้พรมแดน ในปี 2558 แต่อำมาตย์ไม่สนใจ ต้องการอำนาจเป็นพอเพราะฉะนั้นเมื่อเขาคิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เราก็ควรจะให้เขาได้ทำครั้งสุดท้ายจริงๆครับพี่น้องที่เคารพ อำมาตย์กล้าประกาศไหมว่า ถ้าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ชนะ จะไม่เข้ามาย่ำยีระบอบประชาธิปไตยอีกประกาศในที่สาธารณะไปเลย แต่ถ้าคุณชนะคุณก็เอาแผ่นดินนี้ไปแต่ถ้าประชาชนชนะคุณจะต้องวางมือนะครับปฏิบัติตัวอยู่ในอำมาตย์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองของประเทศนี้อีกต่อไป ผมมีความวาดหวังว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น จะไม่นำพาสู่การบาดเจ็บล้มตาย จะไม่นำพาสู่การนองเลือด ไปแต่ละที่แต่ละทาง ไหว้พระ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองประเทศไทย ได้คุ้มครองผู้รักประชาธิปไตย แต่ว่าสิ่งที่กำลังทำปรากฏอยู่ในขณะนี้ เราเองก็เห็นว่า คนเหล่านั้นเขาไม่ได้คิดถึงประเทศไทย และพยายามจะยัดเยียด ว่าพวกเราที่มีความคิดเห็นที่แตกต่าง ลูกไม้แบบเดิมๆยัดเยียดเรื่องความไม่จงรักภักดี ผมเรียนกับพี่น้องว่าคนเสื้อแดงล้วนแต่เป็นประสบนิกรเพียงจะแตกต่างไปจากพวกนี้ก็คือว่าเราไม่เคยนำสถาบันพระมหากษัตริย์มายุ่งเกี่ยวกับทางการเมืองเพื่อประโยชน์ของตัวเองและไว้เพื่อทำลายบุคคลอื่น พี่น้องที่เราทั้งหลาย ข้อกล่าวหาทุจริตคอร์รัปชัน ไปพิสูจน์กันที่สภา เรื่องข้อกล่าวหาต่างๆนั้น ไม่เป็นปัญหาอุปสรรค แต่สิ่งที่ผมเรียนกับพี่น้องว่า ฝ่ายที่ต้องการโค่นล้มนั้น เขาไม่จำกัดวิธีการ และเขามีความเชื่อว่าชนะ จะถูกต้องทุกอย่าง เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า หัวใจของคนเสื้อแดง รู้ว่าพี่น้องเหนื่อยยากมาตลอดระยะเวลากว่า6 ปี ลำบากยากแค้นเจ็บปวดแต่เราเกิดมาเป็นคนเสื้อแดงแล้ว เราไม่ได้มีทางเลือกไปอย่างอื่นทุกคนก็ต้องการจะพักกันทันทีจบกันทันทีเพราะฉะนั้นเมื่อเขาบอกเป็นครั้งสุดท้ายก็ภาวนาว่าศึกนี้ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆเถิด ถามใจพี่น้องว่าถ้ามีการรัฐประหารพร้อมจะออกมาเต็มทั้งแผ่นดินไหมพี่น้องทั้งหลาย ขอเสียงให้มันดังได้ยินทะลุสนามม้า บอกแม่ทัพนายกองทั้งหลาย ว่าคุณมีหน้าที่ปกป้องกันประเทศ หน้าที่ในการบริหารประเทศต้องมาจากประชาชนเท่านั้นไม่ใช่มาจากกระบอกปืน และจงรู้ว่า ทันทีที่คุณเอารถถังออกมาประชาชนก็จะเอาตีนตบหัวใจตบออกมาเช่นเดียวกัน ผมเรียนกับพี่น้องว่าถ้าคนเสื้อแดงเรามีความพร้อมแบบ เสื้อแดงอุดร 100% กันแบบนี้อำมาตย์ก็อำมาตย์เถอะไม่มีใครกลัวใครครับพี่น้องที่รัก เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย จุดจบของพวกสนามม้า ถ้าไม่มีใครรัฐประหารให้ ไอ้พวกนี้จะกลับไปเลี้ยงม้าเหมือนเดิมครับพี่น้องที่หลาย บอกเสียไอ้ดังๆหน่อยกลับไปเลี้ยงม้าเหมือนเดิมเสีย แต่เวลานี้ที่ระริกระรี บางคนไม่เคยขัดฟันมาเลยตลอดชีวิต มีความคึกคัก เพราะมีความเชื่อว่า จะมีคนกระทำการรัฐประหารให้ ถ้าไม่มีใครทำรัฐประหารให้ ต่อให้20สนามม้าก็ไม่มีวันสู้กับฝ่ายประชาธิปไตยได้เลย มันบอกว่าถ้าคนชุมนุมจากลานพระบรมรูปถึงสะพานผ่านฟ้า นายกต้องลาออกเราบอกว่าเราต่อให้เสื้อแดงจากลานพระบรมรูปทรงม้าถึงสะพานพระปิ่นเกล้าเลยเอา เพราะจำนวนประชาชนพี่น้องที่เราทั้งหลาย พวกสนามม้า พวกพรรคแมลงสาบเครือข่ายอมาตยาธิปไตยรวมให้ตายก็สู้คนเสื้อแดงทั้งแผ่นดินไม่ได้ เพราะฉะนั้นณเมืองหลวงของคนเสื้อแดงแห่งนี้ ต้องการจะบอกกล่าว ให้มือที่มองไม่เห็น ที่กำลังคิดอ่าน ให้พวกนี้มาชุมนุมสร้างสถานการณ์ และพร้อมจะจัดทัพแถวสองมายึดอำนาจ วันนี้ให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาล แต่ต่อไปจากนั้น ถ้าคุณกระทำการล้มรัฐบาลเจอกับคนเสื้อแดงทั้งแผ่นดิน บอกให้เขาได้ยินดังๆหน่อยพี่น้องทั้งหลาย ปล้นนายกทักษิณก็แล้วนายกสมัครก็แล้วนายกสมชายก็แล้วไม่ยอมอีกแล้วยิ่งลักษณ์ชินวัตร พี่น้องที่เราทั้งหลายถ้าเรายืนพร้อมกันแบบนี้ ผมเชื่อว่าคนที่มันคิดจะปล้น มันต้องคิดมาก ผมเรียนกับพี่น้องว่า จะอย่างไรก็ตาม ประวัติศาสตร์บอกทั้งโลกว่า ไม่มีกองทัพใด สามารถฆ่าประชาชนในชาตินั้นได้หมดท้ายที่สุด จุดสุดท้ายชัยชนะจะอยู่ข้างประชาชนทุกชาติตลอดไป ทุกประเทศประชาชนไม่มีวันแพ้ ทุกประเทศฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีวันแพ้ ประเทศไทยคนเสื้อแดงก็ไม่มีวันแพ้เช่นเดียวกันพี่น้องเอ๋ย ผมเรียนกับพี่น้องว่านี่เป็นวันที่บอกกล่าวได้ดีที่สุดและผมก็มีความเชื่อมั่นว่า เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน รัฐบาลชุดนี้จะได้อยู่ลอยกระทงไม่เหมือนบ้านบางระจัน รัฐบาลนี้จะอยู่เที่ยวสงกรานต์ รัฐบาลนี้จะอยู่ลอยกระทงปีหน้า และจะอยู่ครบวาระ4 ปีถ้าประชาชนแข็งแรงกันแบบนี้ ผมต้องกราบขอบพระคุณพี่ฝันชัยพี่วิเชียรและบรรดาพี่น้อง เสื้อแดงทั้งหมดเพื่อนๆผู้แทน กำลังใจที่พี่น้อง ส่งสัญญาณในวันนี้ จะเป็นจุดชี้ขาดที่สำคัญ ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราอาจจะคิดมาก นอนหลับบ้างไม่หลับบ้าง แต่พวกกบฏสนามม้ามันจะนอนไม่หลับตลอดไปเพราะมันจะรู้ว่ามันสู้กับสิ่งที่เป็นของจริงในประเทศนี้นั่นคือประชาชนผู้รักประชาธิปไตยขอบพระคุณมากครับพี่น้องทุกท่าน